เพียงพอสำหรับการขายในเดือนสิงหาคม คิดว่าที่อุดรน่าจะ สถานการณ์น่าจะดีไหมคะ อยากฟัง <laughs> ดีไหมคะแม่
ดีดีค่ะดี
ดี
ถ้า
เมื่อวาน
ปล่อยให้คนลาวเข้ามายิ่งดี
เหรอ ที่จริงเราก็อยากจะเปิดประเทศ เมื่อเช้าฟังข่าวไหมคะ เขาบอกว่าถ้าภูเก็ตเปิดประเทศแล้ว ได้มีการควบคุมที่ดีเนี่ย จังหวัดอื่นก็สามารถเปิดประเทศต่อเนื่องได้ แต่เราก็ต้องอย่างที่บอกเนาะ เราก็ต้องดูแลเราดูแลคนใกล้เคียง แล้วก็ทำตามมาตรการของเขานะคะ ดิฉันก็หวังว่าอย่างนั้นนะคะ มีลูกค้าต่างประเทศใกล้บ้านบ้านใกล้เรือนเคียงเข้ามาจะขายได้มากขึ้น ทุกคนก็เห็นด้วยอยากจะขายกัน เมื่อวานที่เซ็นทรัลคนก็เดินเดินพอสมควรนะ ใช่ไหมคะคุณแม่ของแม่ถ้าทางแม่จะชอบอ่ะอันนี้คือวันที่นะคะ ในวันที่เราขายของเสร็จแล้วเนี่ย หลังจากนั้นเนี่ย สถาบันก็จะมีการคัดเลือกเพิ่มเติมสำหรับคนที่มีศักยภาพ หรือว่าเป็นผู้นำจริงๆของกลุ่มอุดรของเราก็คือไปขายเพื่อเชื่อมโยงกับต่างประเทศนะคะ อันดับแรกก็คือจะขายบนแพลตฟอร์มที่ชื่อว่า คลังวันนะคะเผอิญสไลด์ตัวนี้ตัวเมาส์อาจจะคลิกไม่เห็น ก็คือใน3กิจการเนี่ย เราจะคัดเลือกที่จะจับคู่กับประเทศเพื่อนบ้าน เช่นประเทศกัมพูชา เราจะส่งสินค้าไปต่างประเทศ ส่งไปเสร็จแล้วเนี่ยทางประเทศนั้นมีใครสนใจเนี่ยเขาจะนัดพูดคุยนัดเจรจากับเรา สถาบันก็จะนัดหมายให้ แล้วก็ทำการคุยระบบออนไลน์กัน อันนี้แบบที่1คือคัดเลือกไป30รายนะคะ ซึ่งเราจะเลือกจากทั้งหมด210นะคะ อีกกรณีหนึ่งสมมติตรงนั้นไม่ผ่าน เราก็จะมีคัดเลือกอีก20ราย จากลอง210เหมือนกัน 20รายเนี่ยจะคัดเลือกเอาสินค้าขึ้นไปโชว์บนเว็บไซต์เลย เว็บไซต์ของเว็บไซต์อันนี้คือ คลังไทย .com เว็บไซต์นี้เขาเป็นเว็บไซต์ที่ขายเฉพาะต่างประเทศเท่านั้นเขาขายลาว กัมพูชา เวียดนาม ในเว็บไซต์นี้ภาษาที่เขาขึ้นบนเว็บไซต์ก็เป็นภาษาต่างประเทศ สินค้าเราจะขึ้นไปโชว์บนนั้น ถ้ามีใครสนใจเขาจะสั่งซื้อ แล้วบริษัทที่ดูแลเว็บไซต์เนี่ยเขาจะเป็นคนที่ประชาสัมพันธ์ส่งสินค้าอะไรต่างๆให้เรา ขอให้เรามีสินค้าจำนวนมากพอที่จะสามารถส่งไปได้ อันนี้เราก็จะคัดเลือกอีกเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวจะคัดเลือกจากใบสมัคร จากข้อมูลที่เราได้จากแม่ๆจากพี่ๆเนี่ยแหละค่ะนะคะ ว่าใครที่มีศักยภาพนะ อีกอันนึงที่จะทำแถมให้ก็คือในเรื่องของการขายผ่าน KOL KOL ก็คือคนที่มีชื่อเสียงในกลุ่มสิ่งทอนะคะ อาจจะเป็นนางงนางงามพวกนี้เขาจะเอา สินค้าเราไปโปรโมทแล้วก็ขาย นะคะ อันนี้คือสิ่งที่เราจะทำให้สำหรับคนที่อยู่ในโครงการนี้ ค่ะ ตอนนี้มีใครที่ สนใจมากกว่าจะขายออกบูธไหมคะ นอกจากขายที่เซ็นทรัลแล้วมีใครสนใจที่จะขายบนแพลตฟอร์มบนอะไรต่างประเทศจากผู้ต่างประเทศมีไหมยกมือหน่อยนี่ ยกมือไว้นะหนิงถ่ายรูปไป <laughs> มีหลายท่านดีมากเลยเดี๋ยวแจ้งไว้กับที่เจ้าหน้าที่เรานะคะว่าอยากจะไปต่อใน step ของ matching ต่างประเทศหรือขายกับออนไลน์ต่างประเทศนะคะแจ้งไว้ได้เลยเราจะได้ทำการนำมาประเมินศักยภาพกันนะคะดีมากดีมากค่ะ ต่อไปนะคะอันนี้พอเห็นภาพโครงการและโครงการไม่มีอะไรซับซ้อนมีประมาณแค่นี้นะแล้วเดี๋ยวเราก็จะต้องเก็บข้อมูลด้วยนะว่าแต่ละคนขายได้เท่าไหร่อันนี้ถามแล้วต้องบอกนะคะขายได้เท่าไหร่ขายได้เป็นยังไงมีใครที่มาเจรจาที่อยากจะสั่งซื้อค้าส่งไหมสั่งซื้อเป็นล็อตใหญ่ๆต้องเก็บข้อมูลไว้ด้วยนะคะ เพราะเราเป้าหมายที่เราคาดการเอาไว้เนี่ย เราอยากจะทำมูลค่าเศรษฐกิจให้ได้ประมาณ100ล้านภายใน1ปี จาก210กิจการนะคะก็เฉลี่ยกัน เดือนหนึ่งประมาณ 3-5 หมื่นได้ นี่คือเป้าหมายของโครงการ จบเรื่องโครงการแล้วเห็นไหมคะมีเรื่องแค่นี้เองของโครงการสั้นๆมีใครถามเรื่องโครงการไหม เข้าใจหมดแล้วพร้อมจะไปขายของกันแล้ว คุณแม่พร้อมแล้วโอ้น่ารักมากอ่ะเดี๋ยวจากตรงนี้อ่ะดิฉันจะบอกข้อมูลอีกอย่างหนึ่ง ในลำดับต่อไปตามกำหนดการก็คือหัวข้อการลงทะเบียนจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐ เนาะอันเนี้ย สำคัญด้วยนะคะเดี๋ยวขออนุญาตทางทีมไลฟ์นะคะเพิ่ม step ต่อไปเลยค่ะ อาจารย์คะมาในเรื่องของหัวข้อที่2แล้วค่ะ การจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐค่ะ นะคะในเรื่องของการลงทะเบียนจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐหัวข้อที่2นี้จะบอกไว้ก่อนว่าหลายคนอาจจะยังไม่ค่อยคุ้นไหนมีใครรู้แล้วบ้างเรื่องนี้เป็นยังไงไหนยกมือสิคะ มีใครเข้าใจเรื่องนี้บ้าง เนาะอาจจะเรื่องใหม่สำหรับเรานะคะแต่บางคนเนี่ยเขาลงทะเบียนไปแล้วเขาก็ได้ประโยชน์ไปแล้ว พูดง่ายๆเราจะลงให้ทุกท่านเนี่ยเข้าไปลงทะเบียนในระบบกลางอันหนึ่งระบบกลางที่สสวเขาดูแลอยู่ นะคะลงทะเบียนของเราก็คือลงทะเบียนว่าเราขายสินค้าอะไรชื่อที่อยู่เรา ที่ไหนนะคะและหลังจากนั้นเนี่ยถ้ารัฐบาลอยากจะซื้อของ เขามีข้อกำหนดออกมาว่าให้เขาจะเลือกซื้อจาก SME ที่อยู่ในระบบ มันจะเปิดโอกาสให้กับทุกท่านเนี่ยสามารถขายของให้กับรัฐบาลได้ มากขึ้นและเขาเข้าถึงเรามากขึ้น ดังนั้นเราก็ต้องทำตามขั้นตอนของเขาที่เขาอุตส่าห์ออกแบบระบบและให้โอกาสเราในการขายของให้รัฐบาลนะคะ ก็จะชื่อเขาจะเป็นชื่อเว็บไซต์ภาษาอังกฤษนิดนึงนะคะ ทุกคนก็ต้องเข้าไปในเว็บไซต์ thaismegp.com นะคะ เข้าไปในเว็บไซต์นี้ เดี๋ยวดิฉันจะพูดไปก่อน แล้วจะมีวิดีโอให้ดูด้วย ไม่ยาก นะคะ เข้าไปที่เว็บไซต์นี้ หรือถ้า คีย์เว็บไซต์ยากก็สแกน QR code นะคะ สแกนตาม QR code นี้เข้าไป เขาเรียกว่าการขึ้นทะเบียนเพื่อจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐนะคะ ถ่ายรูปไว้ได้เลย นะถ่ายไว้ถ่ายไว้ โอเค น่ารักมาก มีบางคนเขาลงทะเบียนแล้วเขามีการซื้อของจาก SME ที่อยู่ในทะเบียนนี้ไปแล้วด้วยนะคะ ตอนนี้ลงทะเบียนไปหลายหมื่นรายแล้วทั่วประเทศ ถ่ายไปให้เสร็จเรียบร้อยค่ะ โอเค เดี๋ยวถ้าถ่ายไม่ทันหรือ จำชื่อเว็บไซต์ไม่ได้ ถามสถาบันเพิ่มอีกทีหนึ่งได้นะคะ จากเจ้าหน้าที่ของเรานะคะ อันนี้คือวิธีการเข้าหน้าเว็บไซต์นะคะ พอเราเข้าไปแล้วดิฉันจะให้ข้อมูลว่าทำไมถึงเป็นประโยชน์กับพวกเรานะคะ ถ้าจากสไลด์นี้จะเห็นว่ามูลค่าที่รัฐบาลซื้อของจาก SME แต่ละปีแต่ละปีเนี่ยเป็นหน่วยเป็นพันล้านล้านนะคะ จะเห็นว่าเพิ่มขึ้นตลอดตั้งแต่ปี 61 62 และ 63 นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแน่นอนเลยว่าเราก็เป็นหนึ่งในนั้นที่จะมีโอกาสให้เขามาซื้อของของเราได้ นะคะ แล้วพอเราเข้าไปแล้วทำไมเราถึงจะมีโอกาสล่ะ แล้วโอกาสมันมาจากทางไหนบ้าง มันก็จะมีมาตรการที่ทางภาครัฐเนี่ยเขาออกเอาไว้2มาตรการที่จะมาช่วยเกื้อหนุนกับเรานะคะ มาตรการที่1 การจัดซื้อจัดจ้างโดยวิธีคัดเลือก นะคะ คือถ้ารัฐบาลเขาจะซื้อของ โดยที่ไม่ต้องขึ้นวิธี e-bidding หรือวิธีประกวดราคาทางอิเล็กทรอนิกส์นะคะอาจจะต้องใช้ศัพท์ทางนี้นิดนึงเพื่อให้เป็นทางการ เขาก็จะเลือกเขาจะซื้อจากใครนะคะ นี่คือคัดเลือก วิธีการของเขาเนี่ยก็คือว่าเขาก็จะเลือกซื้อจาก SME ไม่น้อยกว่า 30% นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเป็น SME เราจะต้องถูกซื้ออย่างน้อย 30% ที่จะต้องมาซื้อจากเรานะคะ ถ้ามีล้านหนึ่ง 300,000 บาทต้องมาซื้อจากเรา ถ้ามี100ต้องมี 30 ที่มาซื้อจากเรานะคะ โดยที่ในจังหวัดนั้นๆเนี่ยเขาก็จะเลือกจาก SME ที่อยู่ในจังหวัดก่อนนะ อย่างเราอุดร หน่วยงานภาครัฐอยากจะซื้ออุปกรณ์ทางด้าน ผ้าไปตัดชุดนักเรียนสมมุติ เขาจะเลือกจากผู้ประกอบการในจังหวัดก่อนว่ามีครบ3รายไหม ถ้ามีไม่ครบหรือซื้อไม่ได้จาก3รายที่เขาเลือกขึ้นมา เขาก็จะวิ่งเข้ามาหาในระบบที่เราลงทะเบียนไว้กับสสว เขาจะมาดูในระบบแล้วก็เซิร์ชว่าเฮ้ยมีใครที่ขายผ้าแบบนี้บ้าง ถ้าเราเป็นหนึ่งในนั้น เขาก็จะเลือกซื้อจากเราได้ นี่อันนี้คือแบบวิธีการคัดเลือกนะคะ แบบที่2ก็คือจัดซื้อจัดจ้างด้วยวิธีประกวดราคาผ่านอิเล็กทรอนิกส์ อันนี้คือเขาจะประกาศราคาผ่านในระบบคอมพิวเตอร์ นะคะซึ่งมูลค่าจ้างที่จะซื้อเนี่ยค่อนข้างสูงนะคะถ้าเขาซื้อผ่านระบบเนี้ยเขาก็จะมีราคากำหนดเอาไว้เช่นเขาบอกว่า เขาต้องซื้อในราคาที่ไม่เกิน1ล้านบาท นะคะเอกชนเขาจะมายื่นบิดยื่นประกวดในราคาที่1ล้านบาท แต่เราเนี่ยได้แต้มต่อเราสามารถที่เสนอในราคาที่1,100,000 บาทได้โดยไม่ผิดกติกา นั่นคือแต้มต่อที่เขาให้เราเสนอได้สูงกว่า 10% จากราคาที่กำหนด นะคะอันนี้คือมาตรการที่จะสนับสนุนเรา นั่นก็คืออย่าลืมว่าเราต้องลงทะเบียนก่อน www.thaismegp.com นะคะต้องลงอันนี้ให้เรียบร้อย ทีนี้ถามว่าแล้วใครล่ะมีสิทธิ์ลงทะเบียนได้บ้างนะคะอันนี้ให้เห็นภาพรวมนิดนึง SME ตอนนี้ใครมีรายได้ต่อปีเกิน500ล้านบาทไหมคะ <laughs> คุณแม่หัวเราะคุณแม่หัวเราะคือพวกเราลงได้หมดนะคะเพราะนี้จะเห็นเลยว่าเขาแบ่งเป็น micro small medium นะคะเพื่อให้ดูว่าไมโครกี่ล้านรายได้ต่อปี small รายได้เท่าไหร่ medium รายได้เท่าไหร่นะคะถ้าภาคการผลิตเนี่ยไม่เกิน500ล้านบาทนะคะถ้าภาคบริการก็ไม่เกิน300ล้านบาทนะคะถ้าเราไม่เกินนี้เราก็มีสิทธิ์ลงทะเบียนได้หมด นะคะอันนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีที่เราจะได้ลงทะเบียน เอกสารที่ต้องใช้ประกอบการลงทะเบียนนะถ้าเป็นนิติบุคคลหรือบุคคลธรรมดาจะเห็นเลยว่าก็มีเรื่องสำเนารับรองการจดทะเบียนนิติบุคคลเนาะอายุไม่เกิน6เดือนทะเบียนพาณิชย์นะต้องได้รับการตรวจสอบยืนยันที่ถูกต้องนะคะ แล้วก็มีเอกสารแสดงรายได้งบการเงินปีล่าสุดนะอย่างพวกเราไม่มีงบการเงินแล้วก็มีหลักฐานอื่นในการยื่นภาษีเช่นแบบยื่นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานะคะเพื่อเป็นการ ยืนยันว่าฉันมีรายได้ไม่เกินอย่างที่กำหนด แค่นั้นเองหลักฐานไม่เยอะนะคะขอให้เราเตรียมเอกสารหลักฐานที่ดิฉันบอกตรงนี้ให้พร้อม เตรียมเสร็จแล้วเนี่ยเราก็เปิดเว็บไซต์เข้าไปแล้วไปกรอกข้อมูล หน้าตาที่กรอกข้อมูลเนี่ยนะคะจะไป ช้านิดนึง นี่อันนี้สมมุติเราเข้าเว็บไซต์แล้วจะเห็นหน้าเลยพอเราเข้ามาในเว็บไซต์ปุ๊บนะคะเราก็เลือก ช่องนี้นะเราต้องเลือกว่าเราเป็นสำหรับผู้ประกอบการนะเราไม่ต้องเลือกว่าเราเป็นหน่วยงานภาครัฐเนาะอันนี้สำหรับที่เขาจะซื้อของ เราแต่เราจะขายของเราก็มาลงช่องนี้ ลงเสร็จปุ๊บเราก็เลือกลงทะเบียนนะคลิกเข้าไปตรงลงทะเบียนพอคลิกเสร็จแล้วเนี่ยเขาจะให้เราบอกว่าเราเป็นแบบไหนเราเป็นบุคคลธรรมดาวิสาหกิจหรือนิติบุคคลนะอย่างแม่ๆส่วนใหญ่ก็จะเป็นวิสาหกิจหรือว่าบุคคลธรรมดาใช่ไหมคะก็เลือกลงไปติ๊กลงไป ติ๊กเสร็จแล้วเขาก็จะไปต่อแล้ว นี่คือหน้าตาข้อมูลหรือแบบฟอร์มที่ต้องกรอก กรอกไปเลยนำหน้าชื่อเรานายนางอะไรนะคะนามสกุลอะไรโทรศัพท์มือถือสำคัญ ตัวสีแดงตรงนี้โทรศัพท์มือถือขอให้ใส่เบอร์มือถือที่เราใช้ประจำ เพราะอะไรเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะมีรหัสแจ้งกลับมาที่มือถือเรา เพื่อยืนยันตัวตน เพื่อแจ้งข้อมูลว่าเราต้องปรับปรุงแก้ไขอะไรบ้างเพราะฉะนั้นขอให้เป็นเบอร์มือถือที่เราใช้อยู่ปัจจุบันหรือคนใกล้เคียงที่ใช้ทำงานให้เราอยู่กรอกตรงนี้เข้าไปนะคะ นอกนั้นก็จะเป็นอันนี้และข้อมูลสถานประกอบการและสถานที่ที่ตั้งที่อยู่ที่ไหนอำเภอจังหวัดอะไร ก็กรอกให้ถูกต้อง ประเภทธุรกิจเขาก็จะมีช่องให้เลือก จะเป็นธุรกิจทางด้านเสื้อผ้าทางด้านเครื่องอุปกรณ์คอมพิวเตอร์อะไรต่างๆจะมีเยอะมากในหมวดตรงนี้นะคะแล้วก็เลือกของเราให้ตรง เสร็จแล้วเราก็อัปโหลดเอกสารที่ดิฉันบอกเมื่อสักครู่เข้าไปนะ ข้อ 5เขาถามว่าท่านทราบ มาตรการจากช่องทางไหนข้อนี้ขอให้ทุกท่านตั้งใจฟังนิดนึงนะคะ ขอให้ติ๊กช่องอื่นๆแล้วก็บอกว่าทราบจากสถาบันพัฒนาอุตสาหกรรมสิ่งทอ โครงการพัฒนาศักยภาพและช่องทางการตลาดเชิงลึก สำหรับผู้ประกอบการ SME ปี 2564 นะคะชื่อโครงการตัวนี้ก็อยู่ในเอกสารของท่านด้วยนะคะเดี๋ยวจะถ่ายรูปหน้านี้ไปอีกครั้งหนึ่ง อยากจะให้เขียนข้อความตรงนี้ลงไปเพราะอะไรคะเพราะว่าถ้าท่านมีปัญหาในเรื่องข้อมูลต่างๆเนี่ยเดี๋ยวสถาบันสิ่งทอจะเข้าไปช่วยประสานงานช่วยแก้ไขตรงนี้ให้ด้วย ก็จะได้เร็วขึ้น นะคะจะได้รู้ว่าท่านมาจากโครงการนี้นะคะอะไรต่างๆมันก็จะทางสถาบันสิ่งทอก็จะช่วยประสานงานอย่างที่บอกนะอันนี้คืออยากจะขอความร่วมมือในการกรอกข้อมูลตรงนี้ให้เป็นแบบนี้ ถ้าใครกรอกไม่ได้ยังไงเดี๋ยวติดต่อสถาบันค่ะสถาบันกรอกให้ ไม่ต้องห่วงนะคะเรา support เต็มที่ ค่ะอันนี้ก็คือข้อมูลของการขึ้นทะเบียนจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐหรือว่าไทย SME GT เดี๋ยวจะให้ทุกท่านดูวิดีโอที่ดิฉันพูดมาทั้งหมดจะมีวิดีโอประกอบด้วยนะจะได้เข้าใจแล้วก็ทวนความเข้าใจกันอีกครั้งหนึ่งนะคะเดี๋ยวจะรบกวนทางอาจารย์ช่วยเปิดวิดีโอให้นิดนึงค่ะ เดี๋ยวชมพร้อมกันเลยค่ะ
คำถามเหล่านี้ล้วนต้องการคำตอบ และในวันนี้สำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนา ดกลางและขนาดย่อมหรือสสว มีคำตอบให้กับทุกท่านค่ะ สสว ได้จัดให้มีบริการขึ้นทะเบียน SME เพื่อการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐผ่านทางเว็บไซต์ thaismegp.com เพื่อให้ SME ได้รับสิทธิประโยชน์จากมาตรการสนับสนุนการเข้าถึงตลาดจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐ และเป็นช่องทางที่หน่วยงานภาครัฐ ใช้เป็นข้อมูลในการพิจารณาจัดซื้อจัดจ้างสินค้าหรือบริการจาก SME โดยผู้ประกอบการ SME ที่ต้องการได้รับสิทธิประโยชน์
เราจะเล่นเสียงให้อีกทีนะคะ
จะต้องขึ้นทะเบียนรายชื่อ พร้อมรายการสินค้าหรือบริการ ซึ่งการขึ้นทะเบียน SME เพื่อการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐนี้ ผู้ประกอบการสามารถทำผ่านช่องทางออนไลน์ได้ 2 วิธีหลักคือ วิธีที่ 1 ไปที่เว็บไซต์ของสสว www.sme.go.th แล้วคลิกแบนเนอร์ ระบบทะเบียน SME เพื่อการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐ คำถามเหล่านี้ล้วนต้องการคำตอบ และในวันนี้สำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือสสว มีคำตอบให้กับทุกท่านค่ะ สสว ได้จัดให้มีบริการขึ้นทะเบียน SME เพื่อการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐผ่านทางเว็บไซต์ thaismegp.com เพื่อให้ SME ได้รับสิทธิประโยชน์จากมาตรการสนับสนุนการเข้าถึงตลาดจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐ และเป็นช่องทางที่หน่วยงานภาครัฐ ใช้เป็นข้อมูลในการพิจารณาจัดซื้อจัดจ้างสินค้าหรือบริการจาก SME โดยผู้ประกอบการ SME ที่ต้องการได้รับสิทธิประโยชน์ จะต้องขึ้นทะเบียนรายชื่อ พร้อมรายการสินค้าหรือบริการ ซึ่งการขึ้นทะเบียน SME เพื่อการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐนี้ ผู้ประกอบการสามารถทำผ่านช่องทางออนไลน์ได้ 2 วิธีหลักคือ วิธีที่ 1 ไปที่เว็บไซต์ของสสว www.sme.go.th แล้วคลิกแบนเนอร์ ระบบทะเบียน SME เพื่อการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐ หรือวิธีที่ 2 ไปที่เว็บไซต์ thaismegp.com ทั้ง 2 วิธีนี้จะนำท่านเข้าสู่ขั้นตอนการขึ้นทะเบียน จากนั้นเลือกประเภทธุรกิจตามรูปแบบกิจการของท่าน เช่น ผู้ประกอบการนิติบุคคล หรือผู้ประกอบการบุคคลธรรมดาที่จดทะเบียนพาณิชย์ หรือผู้ประกอบการวิสาหกิจชุมชน และกรอกรายละเอียดต่างๆ ตามขั้นตอนที่กำหนด จากนั้นรอรับ SMS ยืนยันและตรวจสอบข้อมูลลงทะเบียน SME ภายใน 7-14 วันทำการ โดย SMS จะมีความแตกต่างกันแล้วแต่กรณีเช่น กรณีที่ 1 เมื่อกรอกข้อมูลต่างๆ บนเว็บไซต์เสร็จเรียบร้อยแล้ว จะได้รับ SMS ยืนยันการลงทะเบียน กรณีที่ 2 หากเอกสารไม่ครบถ้วน จะได้รับ SMS ให้นำส่งเอกสารเพิ่มเติม กรณีที่ 3 SME ที่ผ่านการพิจารณาตามเกณฑ์ที่สสว.กำหนดเรียบร้อยแล้ว จะได้รับ SMS ที่ระบุ Username และ Password สำหรับเข้าใช้งานในระบบ เพื่อจัดการข้อมูลสินค้าหรือบริการต่อไป นอกจากนี้ ผู้ประกอบการยังสามารถตรวจสอบสถานะการขึ้นทะเบียนได้ด้วยตนเองที่เว็บไซต์ โดยคลิกตรวจสอบสถานะการลงทะเบียน สำหรับผู้ประกอบการที่ได้รับ Username และ Password แล้ว สามารถนำเข้าข้อมูลสินค้าหรือบริการที่ต้องการค้าขายกับภาครัฐได้ โดยสินค้าที่ภาครัฐนิยมซื้อในลำดับต้นๆ ได้แก่เครื่องใช้สำนักงาน เครื่องใช้ในครัวเรือน เครื่องดนตรี อุปกรณ์กีฬา อุปกรณ์วิทยาศาสตร์ เครื่องใช้ไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ อุปกรณ์คอมพิวเตอร์ และงานจ้างบริการต่างๆ เช่นบริการทำความสะอาด บริการรักษาความปลอดภัย บริการดูแลต้นไม้และสนามหญ้า เป็นต้น ผู้ที่สนใจจะเข้าสู่ตลาดจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐ สามารถขึ้นทะเบียนได้ที่ thaismegp.com ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
โอเคค่ะ เนาะอ่ะนี่แหละค่ะคือขั้นตอนนะคะแล้วก็ดูอ่ะกำลังถ่ายรูปกับถ่ายอีกรอบนึงได้ค่ะ ทันไหมอ่ะไม่ทันเดี๋ยวจดไว้จากที่เดี๋ยวดิฉันให้เจ้าหน้าที่ บอกเว็บไซต์ให้อีกทีหนึ่งนะคะ นี่ โอเค อ่ะเดี๋ยวจะมาเข้าหัวข้อสุดท้ายแล้วค่ะหัวข้อนี้ก็จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านอีกเหมือนกันนะคะในเรื่องของ ช่องทางประชาสัมพันธ์ผ่านแพลตฟอร์มที่เรียกว่า Textile Square นะคะมันก็จะเป็นศัพท์ภาษาอังกฤษนิดนึง แต่ว่าแพลตฟอร์มนี้จะมีประโยชน์นะคะเพราะสถาบันสิ่งทอเองเนี่ยเราก็ลงทุนทำแพลตฟอร์มมันนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะเก็บฐานข้อมูลของคนที่ทำในอุตสาหกรรมสิ่งทอเครื่องนุ่งห่มนะคะตั้งแต่ปั่นด้ายทอผ้าตัดเย็บฟอกย้อมตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำเลยเราจะรวมข้อมูลเอาไว้ในเว็บไซต์หรือแพลตฟอร์มอันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมีเปิดตัว แพลตฟอร์มนี้กันอย่างเป็นทางการนะคะเดือนกรกฎาคมประมาณวันที่ 20 แต่ตอนนี้เราเริ่มลงใส่ข้อมูลของ ผู้ประกอบการไม่ว่าจะเป็นรายเล็กรายใหญ่เอาไว้ในนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูว่า แพลตฟอร์มนี้ หน้าตาเป็นยังไงนะคะ อาจารย์จะรบกวนเข้าในแพลตฟอร์มที่อยู่ในลิงก์
ตัวนี้ตัวนี้
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ เดี๋ยวนะคะ มันต้องเข้ามาเป็นเว็บไซต์ อันนี้มันจะอยู่ในหน้าเว็บไซต์ มันต้องเข้าไปตามลิงก์อีกทีหนึ่งนะอาจารย์ เนาะ
มันต้องเข้าไปตรง
ขึ้นไหมคะอาจารย์ เดี๋ยวค่ะ ใช่อันนี้แหละค่ะถูกต้อง
ตัวนี้นะฮะ
จะไม่เห็นมันขึ้นไม่เป็นไรเดี๋ยวเล่าต่อก่อนนะคะ ตัวนี้ พอสถาบันทำขึ้นมาด้วย การที่เรา พัฒนาขึ้นมาที่จะใส่ข้อมูลอย่างที่ฉันบอกนะคะเขาเรียกว่า Tech Thai Square นะคะเดี๋ยวจะดูหน้าเว็บไซต์ให้นิดนึง
ลองคลิกเข้าไปดู
เดี๋ยวนะคะ เมาส์ของอาจารย์
เข้าไป
เข้านิดนึง
ตรงนี้ไหมฮะไทย
ขอกลับก่อนนะคะ
ไม่ใช่ หน้าแรกที่พี่บอกไปคือหน้านี้ ยังมีอยู่
ไม่เป็นไรค่ะตัวนี้เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวช่วงพักเบรกเดี๋ยวดิฉันขึ้นหน้าจอแพลตฟอร์มให้อีกทีหนึ่งนะคะแต่จะบอกว่าแพลตฟอร์มนี้มันรวบรวมของข้อมูลของ สิ่งทอเครื่องนุ่งห่มเอาไว้ทั้งหมดนะคะแล้วเวลาเราจะค้นอย่างเช่นจะค้นว่าผ้าไหม มันจะขึ้นมาเลยว่าใครบ้างที่ผลิตผ้าไหม จะค้นผ้าฝ้ายใครบ้างที่ผลิตผ้าฝ้ายนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะกรอกข้อมูลของทุกท่านที่อยู่ในระบบกับเราเนี่ยเอาไว้ในนั้นทุกท่านก็จะถูกค้นหาด้วยเจอแล้วก็มีใครสนใจก็จะสั่งซื้อของจากท่านได้นะคะ มันจะมีข้อมูลของบริษัท ว่า บริษัทนั้นหรือกิจการนั้นๆเนี่ย ผลิตผ้าไหมอะไร มีคุณสมบัติพิเศษอะไรราคาเท่าไหร่โชว์รูปภาพแล้วก็จะโชว์ไว้ในนี้หมดเลยนะคะเรื่องข้อมูลที่ทางสถาบันสิ่งทอขอจากทุกท่านเอาไว้เนี่ยขอชื่อที่อยู่หรือรูปภาพสินค้าต่างๆเนี่ยขออีเมลนะคะขอเว็บไซต์ถ้าเกิดท่านมีหรือขอ Facebook เนี่ยอยากจะให้ข้อมูลมาให้ครบที่ขอและจะถูกนำมาขึ้นทะเบียนเอาไว้แล้วก็โชว์เอาไว้ในแพลตฟอร์มนี้นะคะเป็นแพลตฟอร์มที่ใช้ประชาสัมพันธ์จริงๆนะคะถ้าเขาสนใจเนี่ยเขาจะคลิกไปหาท่านหรือว่าไลน์ไปหาโทรไปหาแล้วก็สั่งซื้อของกันเองโดยตรง สถาบันไม่มีหน้าที่ในการขายของให้แต่เราจะทำประชาสัมพันธ์ให้แล้วก็ทำให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายตลอดนะคะอยู่บนแพลตฟอร์มนี้ได้ตลอดเช่นกัน อันนี้สำคัญมากที่อยากจะบอกนะคะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวหลังเบรกดิฉันจะเปิดแพลตฟอร์มนี้ให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะแล้วจะลอง search ให้ดูนี่ให้ดูว่าหน้าตาของแพลตฟอร์มนี้ มีประโยชน์กับท่านมากน้อยแค่ไหนนะคะ ไม่เป็นไรค่ะระบบมันอาจจะนิดนึงนะคะเดี๋ยวพอดีได้เวลา 10 โมงนะเดี๋ยวจะท่านพักเบรกกันก่อนนะคะเพราะหลายท่านมาแต่เช้าเบรกเสร็จเดี๋ยวเข้ามาดูหน้าแพลตฟอร์มแล้วก็ได้รับฟังการบรรยายจากอาจารย์บรรจบต่อนะคะงั้นเดี๋ยวฉันขอพักเบรกตรงนี้ก่อนนะคะขอบคุณค่ะเชิญเล่าทางได้เลยค่ะ
แต่หน้านี้ใช่ไหมครับ